ค่ายพันธมิตรเจ้าชายคนที่เก้าโบรลินมองดูกองทัพอันเกรียงไกรของภูเขาขวานสามลูกจากระยะไกลและบินไปยังระยะไกลฝ่าบาทบอดี้การ์ดที่อยู่ข้างๆถาม เราจะไปกันต่อไหมไม่ต้องกังวลโบรลินพูดอย่างเย็นชาทุกอย่างฉันจะตัดสินเองครับบอดี้การ์ดไม่กล้าพูดอะไรอีกแต่โบรลินคิดในใจว่า เราควรต่อสู้หรือไม่คุณปู่คุณสั่งฉันตอนนี้ทุกฝ่ายเริ่มออกจากค่ายพันธมิตรทีละคนและเราสามารถเริ่มสงครามได้จักรวาลอันกว้างใหญ่ครอบคลุมทุกสิ่งลึกลับและอย่างลึกไม่ได้และชีวิตเลือดเนื้อรวมถึงเผ่าพันธุ์มนุษย์เผ่าพันธุ์สัตว์ร้ายและอื่นๆมีรูปแบบชีวิตอื่นๆ เช่นสิ่งมีชีวิตที่เป็นโลหะสิ่งมีชีวิตที่เป็นพืชสิ่งมีชีวิตที่มีพลังงานสิ่งมีชีวิตที่ชาญฉลาดเป็นต้น ในแง่ของสถานที่อันตรายสิ่งที่เรียกว่าดาวแคระขาวและดาวนิตาวรเป็นเพียงสิ่งที่พบมากที่สุดเท่านั้นนอกจากนี้ยังมีพื้นที่ที่อันตรายอย่างยิ่งอีกมากมาย นอกจากนี้ยังมีของวิเศษที่เรียกว่าสมบัติอีกมากมายสมบัติบางอย่างมีผลอัศจรรย์ต่อชีวิตเลือดเนื้อสมบัติบางอย่างมีผลอัศจรรย์ต่อชีวิตอื่น ในจักรวาลอันกว้างใหญ่นี้มีทุ่งดาวทุ่งดาวภูเขามังกรดำและดาวคังรัน ในเขตดาวภูเขามังกรดำได้กลายเป็นจุดสนใจของสนามดาวทั้งหมด ในช่วงเวลานี้และมหาอำนาจมากมายได้มาที่นี่ เมืองบนดาวแคงเลนแบ่งออกเป็นเมืองโบราณและเมืองใหม่เป็นหลักเมืองโบราณหลายแห่งมีประวัติศาสตร์ยาวนานนับล้านปีขึ้นไปและพันธมิตรทหารรับจ้างจักรวาลประจำการอยู่ในเมืองโบราณอาคารที่สูงที่สุด ในเมืองโบราณห้องโถงใหญ่ที่ชั้นบนสุดของตึกระฟ้าสูงประมาณ แปดพันหกร้อย เมตรมีพื้นที่กว่าพันตารางเมตรในห้องโถงขนาดใหญ่มีเก้าอี้ไม้ขนาดใหญ่เพียงสองตัวหันหน้าเข้าหากันอื่นไกลมีโต๊ะน้ำชาอยู่หน้าเก้าอี้กว้างสองตัว บนเก้าอี้สองตัวที่หันหน้าเข้าหากันมีคนนั่งอยู่บนเก้าอี้แต่ละตัว นั่งด้านหนึ่งเป็นมหาอำนาจที่มีใบหน้าหล่อเหลาราวกับเทพเจ้าฟ้าร้องและฟ้าผ่าปรากฏในดวงตาของเขาผู้ซึ่งดูเหมือนจะโอบกอดโลกไว้ผู้ครองโลกแห่งภูเขาซานฟู่เจียงเทียนเฉินอีกด้านหนึ่งมีชายชราหัวโล้นและจมูกงุ้มมีดวงตาที่แปลกประหลาดเจ้าโลกแห่งดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งภูเขามังกรดำในบรรดาสองคนนั้นเจียงเทียนเฉินเฉินมีเครื่องหมายสายฟ้าระหว่างคิ้วของเขาในขณะที่ฮักเรลมีเครื่องหมายน้ำแข็งและหิมะระหว่างคิ้วแม้ว่าทั้งสองคนจะไม่ได้แสดงพลังออกมาจริงๆแหล่งกำเนิดของฟ้าร้องและฟ้าผ่าภายใต้อิทธิพลด้านหนึ่งตก อยู่ภายใต้อิทธิพลของต้นกำเนิดน้ำแข็งและหิมะเจียงเทียนเฉินฉันไม่สามารถยอมรับเงื่อนไขที่คุณเสนอได้เสียงของฮักเรลแหบแห้งราวกับว่ามีดสองเล่มเสียดสีกัน คุณจะเปลี่ยนใจเจียงเทียนเฉินกล่าวอย่างเฉยเมยทั้งคู่อยู่ในจุดสูงสุดของปรมาจารย์โลกและทั้งคู่ยืนอยู่ที่จุดสูงสุด ในทุ่งดวงดาวภูเขามังกรดำไม่ว่าพวกเขาจะแข็งแกร่งเพียงใดพวกเขาก็จะเป็นอมตะ เจ้าชายคนที่เก้าโบรลินเป็นหลานชายของฮาเกรฟเป็นเพราะความแข็งแกร่งของฮาเกรฟที่ทำให้เจ้าชายคนที่เก้าโบรลินมีพลังที่แข็งแกร่งเช่นนี้ท้ายที่สุดแล้วจักรพรรดิแห่งจักรวรรดิมีเจ้าชายมากมายและเจ้าชายส่วนใหญ่ถูกกำหนดไม่ให้สืบทอดบัลลังก์ และพวกเขาไม่มีสิทธิพิเศษมากนักแต่โบรลินมีพลังวิเศษเพราะสายเลือดทางสายเลือดของเขาฉันตกลงได้แค่หกคนเท่านั้น ดวงตาของฮาเกรฟเฉียบคมราวกับว่าเขาต้องการเจาะเข้าไปในอวกาศเจียงเทียนเฉียน ถ้าคุณเห็นด้วยทุกคนก็จะมีความสุข ไม่มีเงื่อนไขใดในเก้าข้อนี้ที่จะได้ผลเจียงเทียนเฉินส่ายหัวถ้าคุณตกลงฉันจะให้รหัสผ่านสุดท้ายของลูกบอลคริสตัลมรกตแก่คุณ ฮาเกรฟไม่สามารถซ่อนร่องรอยของความโกรธบนใบหน้าของเขาได้ ในขณะเดียวกันในจักรวาลเสมือนจริง อาบูชายชราหัวโล้นจมูกงุ้มฮาเกรฟในชุดเสื้อคลุมสีดำทองปรากฏตัวขึ้น ทันทีในห้องโถงของวังที่โบรลินพักอยู่ คุณปู่ดวงตาของโบรลินเป็นประกายเราควรจะลงมือดีไหม ถ้าเราลังเลอีกต่อไปความแค้นของเราจะตามไม่ทันทำมัน ฮาเกรฟพูดด้วยเสียงแผ่วเบาดำเนินการกับผู้คนในภูเขาสามขวาน สังหารผู้นำและยึดสมองออปติกอัจฉริยะของพวกเขาดูว่าพวกเขาสามารถค้นหาบันทึกของรหัสผ่านล่าสุด ในสมองออปติกอัจฉริยะของพวกเขาได้หรือไม่ ได้รับจากปราสาทสายฟ้ารหัสผ่านจะถูกบันทึกโดยธรรมชาติในสมองส่วนออปติกอัจฉริยะ จากนั้นจึงส่งไปยังจักรวาลเสมือนจริง เพื่อแจ้งให้เจียนทินเชนผู้เป็นปรมาจารย์โลกทราบเข้าใจแล้วดวงตาของโบรลินเป็นประกายด้วยความตื่นเต้นและความบ้าคลั่งคุณปู่ไม่ต้องกังวลฮาเกรลลูบหัวหลานชายของเขาโบรลินก็ดูมีมารยาทดีเช่นกัน เขารู้ดีว่าสิทธิพิเศษเหนือระดับที่เขามีท่ามกลางเจ้าชายมากมายนั้นปู่ของเขานำมาให้เขาทั้งหมด แม้แต่ราชวงศ์ก็ขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่งมีเจ้าโลกเป็นปู่และสถานะแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด และถ้าเจ้าชายกลุ่มหนึ่งสามารถเป็นเจ้านายของโลกได้พวกเขาก็สามารถนั่งบนบัลลังก์ของจักรพรรดิได้โดยตรง ในขอบเขตของเขตแดนบนกองทหารพันธมิตร ออกเดินทางด้วยคำสั่งเดียวมีคนเกือบ หนึ่งแสนห้าหมื่น คนรอดชีวิต ในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของภูเขามังกรดำและมากกว่า หกหมื่น คนสามารถฟังองค์ชายเก้าได้อย่างสมบูรณ์ และตามคำสั่งขององค์ชายเก้าพวกมันกว่า หกหมื่น ตัวก็ลอยขึ้นไปในอากาศและบินหนีไปอย่างรวดเร็วผู้คนมากกว่า หกหมื่น คนบินไปจนสุดขอบหลังจากบินมาสองวันกลางดึกกองทัพก็พักผ่อนฝ่าบาทนี่คือผู้ที่ได้รับการคัดเลือก สองพัน คนที่ยอดเยี่ยมที่สุดบอดี้การ์ดคนหนึ่งพูดด้วยความเคารพ โบรลินมองไปที่ทีมงาน สองพัน คนที่ยืนอยู่ข้างหน้าเขา ดีมากโบรลินยิ้มเล็กน้อยโบกมือและทันใดนั้นยานอวกาศรูปร่างคล้ายจานบินก็ปรากฏขึ้นในที่โล่งข้างๆเขาใช่แล้ววงแหวนอวกาศของเขาเกือบจะใหญ่พอที่จะถือยานอวกาศได้จัดการพวกมันให้เข้าไปในห้องโดยสารของยานอวกาศห้องโดยสารชั้นล่างโบรลินพูด ในทางกลับกันบอดี้การ์ดอีกแปดคนถัดไปเริ่มจัดการทันทีภายในยานแบ่งออกเป็นห้องโดยสารบนกลางและล่างเตียง ห้องขนาดสิบกว่าตารางเมตรนั้นสูงสิบเมตร ดังนั้นคนแปดคนจึงสามารถอยู่ได้โดยไม่แออัดเกินไปมันง่ายมากที่จะรองรับคน สองพัน คนในยานอวกาศทั้งหมดฝ่าบาทจัดคนครบ สองพัน คนแล้วออกเดินทางโบรลินเต็มไปด้วยพละกำลังและเมื่อมีคำสั่งยานอวกาศก็ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าทันทีทะลุผ่านอากาศอย่างรวดเร็วและไล่ตามกองทัพภูเขาขวานสามแสนอย่างรวดเร็วความเร็วการบินของกองทัพจะทันกับความเร็วของยานอวกาศได้อย่างไรในห้องควบคุมยานอวกาศเจ้าชายคนที่เก้าโบรลินยืนอยู่หน้าคอนโซลและด้านหลังเขามีบอดี้การ์ดแปดคนอาจารย์ยังอยู่ห่างจากกองทัพของภูเขาสามขวานอีก หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรเหลืออีก หนึ่งแสน กิโลเมตร แปดหมื่น กิโลเมตร หกหมื่น กิโลเมตรเสียงอิเล็กทรอนิกส์ดังขึ้นบนหน้าจอคอนโซลการติดต่อใกล้เข้ามา สองหมื่น กิโลเมตร หนึ่งหมื่น กิโลเมตร ห้าพัน กิโลเมตร ยานอวกาศช้าลงสแกนกองทัพของภูเขาสามขวานและยืนยันตำแหน่งเป้าหมายสำคัญ สิบสอง เป้าหมายโบรลินออกคำสั่งครับอาจารย์ระยะการตรวจจับของยานอวกาศระดับ ดี แปด ลำนี้เต็ม สองแสน กิโลเมตร และสามารถตรวจจับทุกคนในกองทัพภูเขาขวานสามขวานได้อย่างง่ายดายและเสียงอิเล็กทรอนิกส์ก็พูดต่อว่ากองทัพภูเขาขวานสามขวานมีจำนวนทั้งสิ้น เจ็ดหมื่นแปดพันห้าร้อยสาม คน สิบสอง บุคคลเป้าหมายที่สำคัญอยู่ในหน้าจอเสมือนขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นในยานอวกาศบนหน้าจอเสมือนกองทัพอันเกรียงไกรปรากฏขึ้นรวมทั้งจุดแสง สิบสอง จุดในเวลาเดียวกันอวตาร สิบสอง ตัวปรากฏขึ้นทางด้านซ้ายของหน้าจอในจำนวนนี้มีสองระดับจักรวาลกัปตันหลายคนและอวตารของหลัวเฟิงใช้ปืนใหญ่เลเซอร์ระดับ ดี หกสิบสาม กระบอกระดมยิงกองทัพของเขาสร้างความโกลาหลในกองทัพของเขาอย่าโจมตี สิบสอง คนนี้คน สิบสอง คนนี้ล้วนมีสมบัติซ่อนอยู่และสมองอันชาญฉลาดของพวกเขาอาจมีรหัสผ่านน่าเสียดายที่วางระเบิดพวกมันจัดคนอีก สิบสอง คนและใช้ปืนเลเซอร์ฆ่า สิบสอง คนนี้ทีละคนจากนั้นก็ฉวยโอกาสจากความโกลาหลกองทัพอากาศเข้ายึดร่างของคน สิบสอง คนอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะอย่างยิ่งสมองอันชาญฉลาดของพวกเขาโบรลินพูดอย่างเฉยเมยครับบอดี้การ์ดทั้งแปดทำความเคารพ แม้ว่าโบรลินจะนำปืนเลเซอร์ ซี สอง เพียงเก้ากระบอกในตอนแรกแต่เมื่อกองทัพ หนึ่งแสน นายเข้ามาในโลกพวกเขาได้นำปืนเลเซอร์มาจำนวนหนึ่งมันง่ายมากที่จะสร้าง สิบสอง ตอนนี้ ไปเสียงของโบรลินถูกระงับแต่แววตาของเขามีความตื่นเต้นกองทัพอันเกรียงไกรของภูเขาสามขวานบินผ่านไปในอากาศและหลัวเฟิงทั้งสี่ก็ปะปนกับฝูงชนพูดคุยและหัวเราะไปตลอดทางอย่างอารมณ์ดีหลัวเฟิงถ้าเราได้เงินก้อนนี้แม้ว่า เราจะเป็น domain master เราก็ไม่ต้องกังวลว่าเงินจะหมดอย่ามายุ่งสิหงหัวเราะหลัวเฟิงตะโกนผ่านการส่งสัญญาณเสียงด้วยความคิดทุกคนระวังอุปกรณ์ตรวจจับของฉันตรวจพบว่าน่าจะมีระบบตรวจจับขนาดใหญ่ที่ตรวจจับเราได้ระบบตรวจจับขนาดใหญ่หงเทพสายฟ้าและเอโอกุต่างก็ตกใจหลัวเฟิงพยักหน้าด้วยสีหน้าจริงจังระวังหลัวเฟิงทั้งสี่เริ่มตื่นตัวในขณะที่กองทัพสามขวานทั้งหมดเต็มไปด้วยการพูดคุยและเสียงหัวเราะบูมบูมลำแสงสามสายและเงาดำดูเหมือนหลุมดำสามแห่งพุ่งงอลงมาในกองทัพในทันทีลูโอเฟงและอีกสี่คนรู้สึกว่าโลกเงียบไปครู่หนึ่งไร้เสียงใดๆดาวงดาวนับร้อยทหารระดับเก้าก่อลายเป็นความว่างเปล่าทันทีและคลื่นกระแทกที่เกิดจากการกระแทกกระจายไปทุกทิศทุกทางทหารจำนวนมากตกใจแทบตายขณะที่พวกเขาเดินผ่านไปและเลือดก็พุ่งออกมาจากหมวกของชุดรบของพวกเขาคลื่นกระแทกซึ่งเงียบในตอนแรกฆ่าชีวิตผู้คนทั้งหมดในระยะหนึ่งร้อยเมตรรอบๆจากนั้นจึก งอดังขึ้นทำให้นักผจญภัยหลายคนกระอักเลือดและได้รับบาดเจ็บสาหัสระดมยิงเพียงสามครั้งมีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บหลายพันคนซึ่งเกี่ยวข้องกับการกระจุกตัวของกองทัพด้วยดวงตาของลูโอเฟิงเบิกกว้างเขารู้สึกตกใจอย่างมากกับลูกกระสุนปืนใหญ่ที่น่ากลัวแสงสีขาวสิบสองดวงพุ่งลงมาจากท้องฟ้าโจมตีทันทีสิบสองคนทั้งหมดรวมถึงผู้ทรงพลังระดับจักรวาลสองคนผู้ทำหน้าที่เป็นกัปตันและหลัวเฟิงสิบสองไฟสีขาวดับคาที่สิบสองราย หลัวเฟิงหง เทพสายฟ้าและเอองทุกคนตื่นขึ้น แต่หลัวเฟิงที่ล้มลงบนพื้นลืมตาขึ้นเล็กน้อยใจของหลัวเฟิงยังคงคำราม ตอนนี้มีลำแสงเลเซอร์ระดับ C สอง สิบสอง ลำส่วนอีก สิบเอ็ด คนในภูเขาสามขวาน รวมทั้งคนระดับจักรวาลระดับที่หนึ่ง สองคนถูกยิงจนเสียชีวิตทั้งหมด คุณเพียงแค่ป้องกันมันด้วยเครือเฉียดเมฆเสียงของบาเปเธอดังขึ้น จึงรอดชีวิตมาได้